Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ จะมาพูดถึงนะครับเนื่องจากว่านะครับเห็นคลิปของ พี่น้องสปป.ลาวนะครับก็บอกว่า กรณีที่เขมรเรื่องมาก เรื่องเยอะ ลีลา นะครับอยากพาแรงงานกลับบ้าง หรือจะมีปัญหากับไทยบ้าง ตัดอินเทอร์เน็ตตัวเองบ้าง ลักษณะแบบนี้นะครับ ลาวบอกว่า ไม่ต้องห่วงเลย ถ้ามันเรียก แรงงานเขมรกลับไป แรงงานลาวพร้อมที่จะไปทำแทน แรงงานลาวพร้อมที่จะไปทำแทน และก็มียังมีแรงงานพม่าอีก ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ ประเทศลาวเองก็กำลังมีปัญหาครับประเทศกำลังจะ ล้มละลาย เพราะว่า เงินกีบเนี่ยเรียกว่าอ่อนหนึ่งบาทเท่ากับหกร้อยหกสิบกว่ากีบอยู่อย่างนั้น ก็คือเป็นการบอกว่า รัฐบาลลาวหรือประเทศลาวกำลังจะ ล้มละลายด้วยซ้ำถ้าพูดถึงลักษณะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วครับประเทศลาวควรจะ ใช้โอกาสนี้ในการแสดงตนเลย อ่าแสดงตนเลย ว่า คนลาวแรงงานลาวมีพร้อมที่จะ เข้าไปชดเชยเข้าไปทำงานแทน ในประเทศไทย นะฮะ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นนะครับในความหมายว่าล่าสุดเองนะครับแรงงานเขมรเองก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า แรงงานเขมรเนี่ยจะกลับไปทำไม แรงงานถูกกฎหมายนะฮะ แรงงานผิดกฎหมายอีกคงมีนะครับ แรงงานถูกกฎหมายของเขมรบอกว่า จะกลับไปเขมรหาพระแสงอะไร เพราะทำงานอยู่ที่ไทยสบาย เงินเดือนมากกว่าอยู่ที่เขมร สามเท่า เงินเดือนมากกว่าอยู่ที่เขมรสามเท่า ดังนั้นการบอกว่าหลอกให้กลับไปเนี่ยจะไปเป็นทหารหรือเปล่าที่สำคัญก็คือ เมื่อไปแล้ว ผู้นำเขมรบอกว่าจะหางานให้จะหาตลาดแรงงานให้ แสดงว่าคน แสดงว่าแรงงานเขมรไม่เชื่อคำพูดของผู้นำตัวเอง จะไปหาตลาดแรงงานให้แล้วรายได้จะเป็นยังไง เรียกว่าเหมือนกับว่ามาจากสวรรค์เลยแล้วไปอยู่นรกหรือยังไง นะฮะดังนั้นแรงงานเขาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขามีความสุข สะดวกสบายอาหารกันกินดี ก็ประเทศเจริญน่ะแล้วก็ที่สำคัญครับ ผมว่า ผู้นำเขมรเนี่ยกลัวกลัวที่ว่าเมื่อเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ย แรงงานเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ย คือได้มาสัมผัสโลกเสรี ที่แตกต่างจากประเทศตัวเอง เสรีในการสื่อสารเสรีในการใช้เน็ตเสรีในการท่องเที่ยวเว็บเสรีในทุกอย่างเสรีในการใช้ชีวิต มันแตกต่างกันเหลือเกิน อยู่ในประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ มีความปลอดภัย อยู่ประเทศไทยยังประเทศที่มีความเจริญสินค้ามากมาย อาหารมากมาย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วแรงงานเขมรเขาไม่ไปฮะ ไปอะไรอ่ะไปทำไมล่ะ ดังนั้นแรงงานเขมร เขาฉลาดครับเพราะว่าประเทศไทยบอกแล้วนายกก็มาย้ำ ว่าเฮ้ย ประเทศไทยไม่เคยบอกว่าจะเนรเทศประเทศไทยไม่เคยขับไล่คนเขมรที่อยู่ในไทย เขมรเองสร้างเรื่องเอง อ่าเรียกกลับเอง มันไม่เกี่ยวกับประเทศไทย การต่อสู้คือการต่อสู้แรงงานเขาก็อยู่ที่นี่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทย อ่ายกเว้นถ้ามากลาง ดังนั้น ประเด็นนี้ก็คือ แรงงานที่ถูกต้องเขาไม่กลับไป ส่วนแรงงานแบบไหนเขาจะกลับไปก็ไม่รู้ ส่วนมากอยู่ในไทยนานๆไม่อยากกลับ เก็บเงินดีกว่า อนาคตไม่แน่ อยู่ในไทยปลอดภัยกว่า นะครับ การใช้ชีวิตสะดวกสบายกว่า จะไปทำไม ประเทศไทยไม่เคย เกลียดคนเขมรในลักษณะการมาทำงานด้วยซ้ำเราถือว่าเขาคือแรงงาน ดังนั้นถ้าจะกลับจริงๆ ประเทศลาวครับดังนั้นถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆแรงงานลาวพร้อมคนลาวพร้อมที่จะมาทำงานในไทย ดังนั้นถือโอกาสนี้นะครับเพราะว่าประเทศลาวเนี่ยกำลังเข้าวิกฤตในทางเศรษฐกิจต่างๆทั้งหมดเลย นะครับไม่รู้ว่าลาวจะไปถึงไหนอย่างไร เพราะว่าทุกอย่างแย่หมด ปัญหาเศรษฐกิจแย่ที่สุดเลยประเทศลาวในในปีนี้นะฮะ ตอนนี้เงินกีบ โดยเฉพาะเงินกีบเนี่ยอ่อนที่สุดอยู่ในระดับหนึ่งบาทเท่ากับหกร้อยหกสิบกว่ายืนพื้นอยู่เลย นี่มันคือวิกฤตที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีมา ในธนาคารของลาวจริงๆนะครับ อยู่ที่หนึ่งบาทเท่ากับเจ็ดร้อยไปแล้วนะครับ หนึ่งบาทเท่ากับเจ็ดร้อยแล้ว นะฮะดังนั้นนี่คือปัญหาของลาว ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้อาจจะเป็นโอกาสในวิกฤตก็ได้ ลาวก็ใช้ลาวก็ใช้เหตุการณ์นี้เลย ในการเตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมไว้ นะครับที่จะมาทำงานในไทยเพราะว่า ตำแหน่งความต้องการแรงงานคงจะมีมาก ดังนั้นประเทศลาวโดยมากนะครับความเห็นของคนไทยเนี่ย แรงงานลาวคนงานลาวเนี่ย ถือว่าเป็นมิตรอยู่ที่สุด ถือว่าเป็นมิตรที่สุด นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็ลองติดตามดูนะครับขนาดคนลาวเขาพร้อมเลย นะคนลาวนะเขาพร้อมที่จะมาทำงานในไทย นะฮะประเทศลาวแม้จะเป็นคอมมิวนิสต์นะครับแต่ว่า คนลาวจริงๆเนี่ย เขารักประเทศไทย เท่าที่ดูพฤติกรรมต่างๆดังนั้นคนลาวเตรียมพร้อมนะครับนะดังนั้นคนไทยไม่ต้องห่วงนะครับ และแรงงานเขมรบางส่วนเขาก็ไม่ต้องการกลับบ้าน เขาฉลาด อยู่ในที่เจริญดีกว่า มีเงินเก็บมาก สะดวกสบาย จะกลับมาใหม่ในไทยมันยากยิ่งได้ทำงานมีประสบการณ์อยู่นานแล้วนะนั่นคือ ที่สุดแล้วล่ะแรงงานเขมรนะครับที่มาอยู่ในไทย ปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับคนในประเทศนั้นๆประเทศไทยไม่เคยไล่แรงงานกลับแสดงว่าคุณเป็นแรงงานที่ดีแหละ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ